ห้ามพลาดกิจกรรมวันแดงเดือดลุ้นรับเสื้อบอลคู่แค้นผีและหงส์อ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ
แฟนๆ Coreball Cafe ครับสัปดาห์นี้ก็มีทั้ง FA ครับแล้วก็พรีเมียร์ลีก FA ครับนี่เป็นรอบ 8 ทีมวันนี้ 2 คู่พรุ่งนี้ 2 คู่วันแดงเดือดด้วย รอลุ้นกันฮะ 7 ปีหลังอย่างที่น้าแมวบอกนะมีถึง 5 ปีที่ทีมจาก Big Six ชิงกันเอง นะครับวันนี้ในเรื่องของสกอร์ของ FA คัพเนี่ย คู่ที่เตะก่อนวูฟกับโคเวนทรีนะแมวบอกเลยฮะไม่ง่ายสำหรับวูฟแล้ววูฟอยู่ในช่วงที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกันนะฮะล่าสุดวันที่ชนะฟูแล่มก็ใช้ดวงไปเยอะเหมือนกันโคเวนทรีบอกเลยไม่หมู สามรอบก่อนอันนี้โคเวนทรียิงรอตเทอร์แฮมกระจายเลยนะในอันนี้ในลีกนะล่าสุดนะยิงรอตเทอร์แฮม 5-0 ยิงวัตฟอร์ด 2-1 ในรอบที่3เนี่ยยิงออกฟอร์ด 6-2 รอบที่4นั้นรีเพย์ยิงเวนเดย์ 4-1 รอบที่5ยิงเมดสโตน 5-0 ไม่หมูนะฮาจี้ไลท์เอลิซิม คู่นี้อยู่ในขาเด็กพลิกล็อกนี่แหละอันนั้นแมวให้พลิกล็อกเสมอแล้วกันนะใน 90 นาทีนะสกอร์สัก 2-2 ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้กับนิวคาสเซิลคู่เอกในเที่ยงคืนครึ่งเดอะบอยเจ็บอีกแล้วนะฮะเอเดซอนเป็นเดือนเลยฮะก็จะต้องเป็นตัวจริงผสมตัวสำรองด้วยเจอนิวซึ่งเหลืออยู่ถ้วยเดียวทุ่มสุดตัวหมดหน้าตักนะแม้ว่าจะให้เรือใบยิงขาดลอยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะ ก็คงจะชนะแบบทื่อๆหน่อยนะฮะให้เรือใบชนะ 2-1 สองคู่นี้นะสำหรับเอฟเอครับส่วนพรีเมียร์ลีกฮะฟูแล่มกับสเปอร์ฮะเล่นคาเวนคอตเทจน่าจะหนักนะแต่สเปอร์ตอนนี้2นัดยิงไป7ลูกยิงวิลล่าที่วิลล่าปาร์ค4เลยฮะก็วันนี้ใช้ดากูซินนะยืนเซนเตอร์คู่กับโรเมโรเพราะว่าแวนเดอร์เวนเจ็บนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะชี้ก็คือฟูแล่มเนี่ยแพ้ทางสเปอร์นะครับ11นัดล่าสุดในทุกรายการนะแพ้ไป9เสมอ1และชนะ1ชนะแบบยิงจุดโทษด้วยนะฮะในเกมลีกครับเมื่อต้นฤดูกาลเพราะฉะนั้นนั่นหมายว่าลูกหนักหน่วงสเปอร์ดีกว่าบอลแพ้ทางกันด้วยก็นาทีนี้สเปอร์เล่นดีมากด้วยนะฮะจะบุกชนะฟูแล่มที่สกอร์ 2-1 เบอร์ลี่กับเบรนท์ฟอร์ดเบอร์ลี่เป็นทีมที่ได้มาผิดหวังมาตลอดฤดูกาลนะฮะเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้อยู่เหนือโซนตกชั้น5แต้มได้เวลาที่จะอยู่เหนือมากกว่านี้ละนั่นหมายเชื่อว่าอีวานโทนี่จะพาทีมเบรนท์ฟอร์ดบุกชนะเบอร์ลี่ที่หลังรั่วนะฮะนั่นหมายให้บุกชนะเยอะด้วยฮะ 3-1 เลยลูตันกับฟอเรสต์เกม Monday Night น่าเสียดายแทนลูตันนะนำไปก่อน 3-0 ในครึ่งแรกกลับมาแพ้ 4-3 ครึ่งหลังนี้เล่นโอ้โหเป็นเป้านิ่งเลยฮะเพราะฉะนั้นเกมรับถือว่ารั่วมากนะ27 ประตูจาก 8 เกม เสียนัดละ 3.375 โอ้โหเละข้างหน้าฟอเรสต์น่าโกด้วยนะกิฟไวท์ฮัสซันโอดอยอีลังกาอีอาโวนิเยหรือนัดที่แล้วใช้โอริกี้กับบูธเป็นตัวจริงด้วยก็แล้วแต่จะเลือกเลยฮะก็น้าแมวให้ฟอเรสต์อย่างน้อยไม่แพ้ถ้ามีทีมชนะน้าแมวเลือกฟอเรสต์นะแต่ว่าคงจะเสมอกันที่2-2 ก็ตามนี้นะฮะเอฟเอครับวูฟจะเสมอโคเวนทรี 2-2 แมนซิตี้จะชนะนิว 2-1 พรีเมียร์ลีกนะฮะฟูแล่มจะแพ้สเปอร์ 1-2 เบอร์ลี่จะแพ้เบรนท์ฟอร์ด 1-3 และลูตันน่าจะเสมอกับฟอเรสต์ 2-2 นะพรุ่งนี้มาฟันธงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะฮะเกมเอฟเอคัพรอบ 8 ทีมนะฮะโอกาสสุดท้ายที่แมนยูฮะจะทำให้ลิเวอร์พูลสะดุดได้หรือเปล่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมาคุยกันครับ